สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการล็อกอินเมลบริษัทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้เมลบริษัทนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ด้านล่างคลิปหรือว่ารายละเอียดของคลิปนะครับ แอดมาที่ Line@ ของเราได้เลยครับ เรามีบริการเมลบริษัทให้ใช้งานนะครับ ใช้ด่วนใช้เร็วนะครับ 2 ชั่วโมงนะครับทำเสร็จใช้งานได้ทันทีนะครับภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ เมลบริษัทเนี่ยเราสามารถใช้งานบน Outlook ได้ง่ายๆครับ ก็คือก็เข้ามาที่โปรแกรม Outlook นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่คำว่าไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า Add Account นะครับ แต่ละเวอร์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เวอร์ชันอันนี้นะครับ ผมก็พิมพ์อีเมลนะครับ อีเมลบริษัทลงไปนะครับ ตรงนี้ name นะครับ ก็คือชื่อที่ผู้รับเนี่ยจะได้เข้าไปนะครับ เวลาเราส่งไปนะครับ เช่นเป็นชื่อเดียวกับเมลเลยก็ได้นะครับ contact แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับ โอเค ผมก็ทำการกด next นะครับ มันก็จะทำการ connect กับ mail server ให้นะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็รอประมาณสัก 10 วิถึง 1 นาทีนะครับ แล้วแต่ Mail Server หรือว่าตัวโปรแกรมเวอร์ชันที่ใช้งานนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยล็อกอินเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็จะทำงานได้ครับ เป็นแบบ IMAP นะครับ กด finish เห็นไหมครับ ก็เห็นนะมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเมลที่เป็น Gmail นะครับ ส่งมาที่เมลนี้นะครับ โอเค ผมทำการกดไปที่ Gmail นะครับ แล้วก็ส่งมาหาที่เมลนี้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีเมลเข้ามาครับมีเมลเข้ามาแล้วเห็นนี่ผมก็ test แล้วนี่ครับเราก็ใช้งานได้แล้วครับ หรือว่าเราจะส่งออกไปที่ Gmail หรือว่าเมลบริษัทด้วยกันนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจจะใช้เมลบริษัทนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีบริการเมลบริษัทนะครับ ให้ใช้งานนะครับ